สบายดีทุกคน สบายดีและสวัสดีทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนำเนาะมื้อนี้ก็เป็นแบบ <laughs> วิทย์เววิทย์งานแล้วเนาะเข้าเฮาเกี่ยวเข้าแล้วแล้วมื้อนี้ก็มาปั้นข้าวทุกคน นี่ไขอันประตูเล้านี่ไขประตูเล้าไว้ท่าแล้วเนาะไขประตูเล้าไว้ท่าเอาเข้าขึ้นแล้ว กะไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวทุกคนว่ากองข้าวส่ำนั้นว่าเฮาสิได้ข้าวหลายส่ำเลยเนาะ กองข้าวก็บ่ได้เยอะไปเลย แต่ปีนี้นะเพิ่นก็ได้ข้าวได้ข้าวแต่ก็มาเบิ่งนางค่อยได้หรือบ่ได้ <laughs> กำลังสิออกหน้าตอนนี้ก็อีพ่ออีแม่นออกก่อนแล้วเด้อ กำลังสิออกหน้า อันเอาเป็ดเอาไก่ออกไปเอ็ดกินสู่เขากินนะนะเอ็ดข้าวปุ้นข้าวปาดพี่เลยพร้อม สู้เขากินสู้อันผู้มาปั้นข้าวฮื้อเฮานะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปลุ้นเบิ่งนำเดียวว่า ปีนี้เฮาสิได้ข้าวส่ำเลยเนาะ ไปไปหน้า เฮ้ยทุกคน เสื้อใหม่มันแบบอยู่น้ำมันลม <laughs> มื้อนี้มื้อนี้กับมื้อวานนี่เนาะจะมันเป็นคือแบบ ยามหนาวแล้ว ลมมาอีกแล้ว ลมพัดแฮงๆ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกองข้าวเฮาปีนี้เนาะ อันตัวมันเฮาไม่ได้กองเฮากับกองก็มี
ของข้าวเปียใหญ่กว่าอันนี้ กว่าปีนี้มันคนที่จะใช้ก็เลย
มาเบิ่ง ปีนี้ปั้นมันสิได้ส่ำเลยเนาะนี่
ตัวกองฮะตัวกองก็มี
ตัววีกอง
แล้วว่านี่ไม่ได้กองเนาะ
ตัววิได้กองกะประมาณส่ำเลยแม่ตัววิได้กอง ได้จักสอบประมาณ สาวเนาะ
คนทุกวันนี่เลย
ได้บ่ประมาณสาวตัววิได้กองได้
คือนี่ก็อันนั้นกูฮอดพันโต๊ะ เป็ดก็ร้อยโต๊ะเป็ดก็ร้อยมัด
กองนั่นกะ แม่ปีนี้คุณซื้อกองมันเยอะนะแม่เนาะ
ก็มันจะเยอะกว่าไปแล้ว
อันอันเอ็ดเพื่อใช่ไหมอันกระตาน้อยๆจ้ะ
ซ่อนขวานเข้า
ชมขวัญเข้า
มันเยอะปั่นแล้วก็ซ่อนเขามัน
เออซ่อนซ่อนขวัญเข้า บัดเฮาอย่าปั้นแล้วเฮาก็ซ่อนขวัญเข้า
ทิมทิมทิมจะดี เอ๊ะทำไมกระต่ายน้อยนะแม่
ซ่อนขวัญเข้า
เป็นของเขาแล้วก็มือห้อยอยู่อันอยู่ดาวให้หมดเลย
เอาเบอร์คูณเบอร์เอาเบอร์คูณเบอร์ย่อก็ได้นะแม่เนาะ
เอาเบอร์คูณเบอร์เบอร์ย่อมามัดกระตักเสื้อกับเขา
ฮีตของผู้ไทยเฮา อันนี้น่ะ ไม่ได้เห็นได้อันเฮากระตาน้อยนะมันอยู่แต่เทิงเล้าพุ
คือได้อยู่กระต่ายน้อยนะเฮ้ย มีไข่ไก่กับข้าวเอง เอาไข่ไก่กับข้าวมาซ้อนขันซ้อนขวัญ
เอิ้นขวัญเข้า ซ่อนขวัญเข้า
แบบเป็นแบบอันที่แบบพบอันปู่ย่าตายายพาเฮ็ดมาแต่แต่เด้อมานะ ก็เลยแบบสืบทอดเดี๋ยวมา
กองข้าวปูนี่ก็
สืบทอดเดี๋ยวมาเรื่อยๆ
เย็นล่นมาละ
เฮ้ยกองข้าวปุเฮาแบบ จงไว้เหยียบจงไว้ฟาดเอาข้าวปุเนาะ กองข้าวปีนี้ก็รู้สึกว่ากองข้าวก็เยอะอยู่ เพราะว่าปีนี้เพิ่นก็ได้ข้าวได้ข้าวเนาะแม่เนาะ มาเบิ่งปีนี้ให้หน้าเฮาละได้บ่
นี่ก็เป็นข้าวปุเฮาเนาะบางเทื่อเฮาก็บ่ได้ปั้นเอาเพราะย้านมันป่นเด้เฮาสิเลอะแล้วก็ไปฟาดเอามีฟาดก็เหยียบ จั่งซี้
ช้อนขวัญเข้า
ตอนขวัญข้าว
เอาไข่ไก่ ไข่ไก่สุก
แล้วก็ทับไข่ไก่ไข่ไก่ข้าวต้มแล้วก็แกะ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 
กระตับกับข้าวข้าวจะกินนี่แหละเนาะ อืม
แล้วก็กระตับกับข้าวแล้วก็เอาไปเหน็บใส่ตามกองข้าว คือแบบเราเฮ็ดจะกินนี่เลย
กองข้าวก็เยอะอยู่ปีนี้ก็
ท่วมหูพุ่นเนาะปีแล้วนี่เคยมีซ้ำนี้เนาะกองหนึ่งนะปีนี้มีสองกองอีกมีกองนี้แล้วก็
มันจะได้จะกระชอบเนาะตอนนี้
กองนี้
อืม มาลุ้นเบิ่งนำเดียวมันสิได้ซำเลยข้าวอันนี้ มันย้านได้แต่เฟิง
อื้อหือ
แล้วทุกคนเฮา อัน มาเบิ่งวิธีอัน ซ่อนขวัญเข้าแล้วแล้วก็มาเบิ่งกองข้าวแล้วล่ะ เฮาสิขึ้นเอ็ดกิน เอาเป็ดขึ้นแกงแกงเป็ดเสื้อฟักบ่แม่ เอามาบ่มาฟักนะ อือๆ หาเอ็ดกินเฮ็ดท่าหุงปั่นเข้ามา เอาขึ้นมาฮ้อนถิงแล้วทุกคน หากินน้ำก็จะกินน้ำ ซื้อก็จอกก็
เฮ้ยมันนอนในเพลงนี่ก็ได้เด้ออย่าไปเจออยู่พี่
จ้างเขามาหนนำอีกเขาไม่มีผู้ชาย ไม่มีผู้มาหนนำก็เลยเอารถไถป้าคันหนึงแล้วก็รถไถเจ้าของคันหนึงแล้วก็จ้างเขามานำหมดหลายเติบทุกคน แต่ปีแล้วนี่นะอ้ายมาซอย
แล้วมันเท่ากันเลย
อืม
กินจะได้หมดแรงมาเขามาได้
กิน
โอ้ยเป็นหวัดอยู่กินเบเปล่า
เมื่อเบนได้เราจะยอม
อืมเล่าเล่าลิ
แกงเห็ดก่อนก่อนเป็ด พี่ท่านได้ปั้นเสา
มาเลยพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำเดียว
มาปั้นเสาอยู่หน้า ตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งครึ่งบ่
ข้าวเช้า
สิบสองโมงละ
สุดระเบ้า
เข้าเทงใช่ไหมเป็นมาเข้าเทงที <laughs> อย่าเป็นข้าวเช้าเว้ย
ไม่ก็เมื่อ
สีหาเพลอ
อ้าว
ไปกาโม
แม่
ลมพัด
ข้าวนี่คือรสชาติแปลกๆ
จาง
มันเหนียวแล้วคืนแล้วก็ข้าวเย็นแล้วก็อุ่น
บ่มันคือกินหัวข่ากินข้าว
อืม
แกงเห็ดขาว เชื้อบกเห็ดฮอปุอันนั้นล่ะ ทั้งหมดก็นี่ก็ยังแบบงามอยู่
ไม่โง่ใช่ไหม
อืม
ว่าทุกคนตอนนี้กะ คงปั่นไปเลยเขาก็มาหลายคนแล้วเนาะเขาก็มาเมื่อนะก็เป็นเวลาสองโมงบ่ายสองโมงเขามากินข้าวกินน้ำไปเลยเรียบร้อยเขาก็ลงไปปั่นละ กลับไปเบิ่งน้ำเขาลูกน้องเขาหลายขึ้นไปได้จับเสื้อเขาด้วยเนาะ ไป ผมกะอย่างกระติ้วขาดนะ คืออยู่แล้วนะพากันนอน <laughs> ปั้นก็ยังหุ่นอีบัดนี้กะ เขากำลังตั้ง อันโฮงปั้นเขากำลังจะปั้นเนาะ กลับมาเบิ่งน้ำเดียวทุกคนเอ้ยว่ามันได้เข้าซ้ำเลือน หน้าอันนี้เนาะ มันได้เข้าหลายซ้ำเลือกองเข้าซ้ำนี้นะ ปีแล้วนี่ก็ปีนี้นะอันเลอได้หลายเนาะก็ไปเบิ่งก่อน นี่ทุกคน ก็เริ่มปั้นแล้วก็ปั้นกองอันตัวเขาไม่ได้กองนะก่อนเนาะอยู่พระนั่น เบิ่ง ก็หลายคน เท่าเลยพอ
สามสี่
สี่
ได้สองห้าวันรู้ได้สองห้าตัวนี้
แล้วก็ปั้นแล้ว
นี่อีน่ะฮะ
ไปนะ
แล้วแล้วทุกคน
เลอะแล้ว ปีเลอะอันนั้นนะท่า
สีทับโมแล้วเลยอ่ะวันนี้เราเข้ามาไหม้มานาน
เออจะพาจะยุ่งจะยุ่งนั่นนะพวกเขาแดงเพิ่มพวกไม้นะ
นะพุทธ
ไม่
นะเพียนนะเพียนเนาะ
เลิกเลย
ปั้นอินแล้วนะไปซะอี
ปั้นของน้อยนะกะแดง
ไปอันมูก็ไปเลย
มาหนักหนักว่าเลย
เจ้าพดนะ
เฮ้ย
โอ้ยนี่โอ้ยนี่ นี่ลายไปเลยทำนี่ละ
ทำนี้จะตั้งเหรอ
ทำของบ้าน เดี๋ยวมันมันขมั่งละ
ขายนะ
ฮะ อันนี้เอา เอาเลย
น้ำมือจะชอบ
กินมาทำไม
อีพ่อเป็นคนนำ
นั่นค่ะเดี๋ยวจะนับ
เฮ้ย
มานับกระสอบเขา มาขึ้นรถแล้วเปล่า ขึ้นรถเปล่า
สี่สิบสองสี่สิบสอง
สี่สองพูดได้หน่อยก็ได้ แม่สบ
เปล่าได้ช่องห้าเลย หมอหมอเรียนรู้ของฮัก มันทั้งรถแล้ว
หกแปด สามสี่สามสองสามสี่สามหกแปด สี่สิบสี่สอง
สองกองสองกอง
สี่สองพานี้อีเด้
นับอันนี้กับอันนี้
ถ้าได้นับอันนี้ ถ้าแถวนี้กับยูรถกับสี่สองละ ให้อ้อยบัดนี้
มีพ่อค้าพ่อค้าแบบนี้
มาเอามามานี่โอเคเนาะ
เอาคือคือเบียเงินเธอ
พอได้มานี่
พอดีได้เก้าสิบปลายปีนี้
แยงยางเลยพอได้มานี่
ปีนี้อัน นี่ก็เลยเนาะปั่นพอแล้วปี
เทาะเบ้ง
ฮะ
นี้พอดีพอดีได้
เจ็บแยง
เก้าสิบห้าสอบได้หลายได้หลายซื้อปีแรกได้เท่าไหร่ก็ทำ
ห้าสิบหก
ได้ได้ห้าสิบหกปีนี้ได้เก้าสิบห้า
ปีแล้วนี่ได้เท่าไหร่ห้าสิบหก
เออ สุดยอดเลย
เกือบหอดร้อยแค่นับทั้งกระปุก ขายบุญชุกเหอแม่บุญชุกเหอมือมือเนี่ยบุญชุกเหออาสะพร
เก้าสิบห้าสอบพอดีขาย
เย่ เย่ขายข้าวเย่
ขายบุโซเกอร์ ขายข้าวบุโซเกอร์ อีพ่อขายเราสมีนะ
เมื่อน้ำ
อื่น คนอื่นย่านอีพ่อกินข้าวย่านอีพ่อขาย
เอาจะชอบ
ผู้ละตัวการทุกคน ผู้กองเฟืองผู้นอน เอาเข้าคือเขาทุกคนมีมีเงินเฮอเขา ขาปั่นดิเอาเข้า เอาเงินเฮอก็เข้าแพงเนาะเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นละหลาย ป้าก้อนเมฆงามแห้งหือ นัดเดียวกินเบเลย <laughs> ปีนี้ได้หลายทุกคน เอาก็เอากระบุงกระตาน้อยในมือนำทุกคนอ้า ตะยานแห้งขึ้นขนาด แบบนี้ต้องเฮ้ยพอครับเฮาครับบ่ได้ กระบุงกระตาน้อยมือแขนขันเข้า ห้องปั้นเขาก็ไปปั้นต่ออีก คนรอคิวหลาย ยันตก <laughs> ไว้แขนแขนขันเข้า กระตาน้อย สะเทาะก็อยู่ทางหน้าพุ่นเลยทุกคน คนละขั้น เข้ามาฮอดบ้านเวงแล้วทุกคน นี่ก็อยู่เหนือสุดบ้านละนี่ก็นะมีเหินเขาเจ้าปลูกอยู่นี่
เอามาเอาขึ้น
บ่ เออ แล่นทางลงสบายบัดนี้กะ เอ้ย บ้ากระโดดชะโดดกันนี่หืม มากระโดดซะเลย นี่นี่อืออืออือ อ้าบ่เห็นแต่หึงบ่หือ หือหือ
นี่แล้วไหมเราก็มาแล้ว
อืออือ เอาเล่เล่มืออือ เอาที่สบายใจ
มีหมดเนาะ ก็ข้าวเลยนะ ยังเข้าก็ได้อะไรจะเข้าเอาที่โซ่ ที่สิบฟ้า
สี่สิบแปด
งานผู้พัดยังห้าสิบนะ
ห้องไปที่กี่แปด
อันนั้นเสื้อสองห้าสิบหมดนะ
อันนี้ไว้ชื่อ
เอานี่ขึ้นไปแคนอยู่อัน ขึ้น
ยุ่งถามมันจะเอาไว้ชื่อ
มาน้ำดีดีกว่า
เราท่านในเราสมบูรณ์
อันนั้นเป็นที่มากินได้เป็น
กระจายอาหารเด้
เดี๋ยวเราจะอุ้งเลย
อยู่นำอีแม่
ขึ้นไปค่ะ
เหนียวแพ้บ่
หนึ่งห้าเลย
พอดีปั้นแล้วก็พอดีหมดเข้าเลย ยังเท่าเดิมสองศอกยังเข้าสองศอก
มาแต่มา รอบที่แล้วมีเขาก็จะขึ้นไปส่วน
เข้า มาอันนั้นพอเขาปั้นแล้วก็ออกเป็นเม็ดข้าวเลยเม็ดข้าวคือเขาสีแล้วนี่
ตกเดียว
เดี๋ยวมันปนเดียวก็เม็ดข้าวนะวะ หายเงินหายคำ โอ้โห
ที่วาดไหม เอาโต๊ะเขาในโต๊ะนี่นะ มันล้อเนี่ยมันขาดเลย
ฮะ
นี่ เกาะเนี่ยมันนี่มีขาดเก่าแต่ คิดง่าย
โอ้เจ็บแอวเลย
แน่นท้องพวกเขานะแบะเข้าไปนะ
เก็บหน้าเออพี่น้องไป
อืม
ป้าเป็นแห่เลยเถอะ
เจ็บหน้าเออแน่นท้อง
โลสี่สิบห้าโซโล
สี่สิบห้าโล
เออพูดอะไร
สอบนึงนะ
ชอบวิธีหัวอะไรที่มาเนี่ย เขารับอะไรดอกได้
เขาเรียนฉันหดที่สิบที่สิบสอง
ที่ช่องเขาเลยเขาเข้าเรื่อง ที่ขาวนี่ เขานี่โอ้โหก็ เอาตัวเนี่ย ใช่ย้อยตัวเราตัวไหล
อึ๊บ หนึ่งสองสาม
ย้อยมาพูด
สุดหลังสุดไหล
ปูโอ้ยใหญ่เลยเลย ไปย้อนมันผมได้ไหม โอ้ตอนนี้โอ้ยใหญ่กูหา น้ำมันนองแค่เราดีเด้อ เอาแล้วปั๊มไปทอง
ข่าวข่าวตายานะ
เราจะยันกันกัน แล้วเสือจันดับ
อบหน้าอบหน้า
รูปนา ขายเลยสองสอบนี่ สองสอบนี่ขาย
ปฏิกาเขาเศร้าหมดละ
ขายบุญช่วงเฮ้อนี่มีเงินแล้ว
มีเงินมานี่
นี่มีเงินเรียนบุญแล้ว หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเพิ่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 ม
ไม่ได้ก็ก็เลยมันเลยให้เอง
เออดู มีแต่แนวเฮเกือบเฮก็ไปกับเฮ
ไม่ได้ลุก
เดิน
ไปไปไป
แม่ดีกันเลยลุกไม่ลุก
เออ
อะไรลุกลุก
ลุกลุก
ไม่ไม่โอ้ยตายละ
เราเสียหน้าไปเลย
ขึ้นไปน่ะ
เดี๋ยวก่อน
ท้าทายไป
ว้าย
บ่ไหวแล้ว
อยู่แห้ง
มันเลยได้ดมหำเยอะๆเนาะ เออ
มันเนี่ยผมไม่เรียกนะคน
พอได้ผู้ซอย
เราพลังหอบอยู่
อืม
จำนึงกันเฮ็ดใหม่นะเราเนี่ย
สอบนึง
ไอ้แล้วไอ้ไม่ไอ้ชูนี่เลยจ้ะ
เฮ็ดง่ายๆดอก
ไอ้ไงไอ้ชู
ข้าวเวลาที่หน้ามัน
ไอ้คือ
ชูเลย
ของป้าเช่าได้ เพราะแล้ว ก็ดึงเพราะแล้วตามเจชื่อนั่น โอ้ก็โน่ไม่ต้นแม่ก็
ได้โฮโดมาต้นแม่
ใจไม่ต้นแม่ที่เราโอ้ ไม่มือ แล้วไปเนี่ยเล็งเบย ไปจำพวกมัน โตแล้ว
กี่เหลือนะ
ที่เขาได้ที่ มันจะซื้อที่แบบ อ๋อ ครับเริ่มเริ่มเริ่มไปถูก ที่เชื่อได้ข่าวแล้วเนี่ยนะนะ ที่ว่าใช่ไหมเลย
ทักที่เป็นทางเครื่องจากบุรีนะ
แล้ว
แม่ สองสอบนู้นก็สมมติขายขายได้เท่าไหร่ ปันครึ่งแบ่งครึ่ง นี่พี่น้องหนรอบสุดท้ายแล้วเนาะเอาจัดนักจัดเต็มแห้ง จนแบบจนสุดเลย น่าจะคนขึ้นขี่ไม่ได้แล้วยานมันล้มมันปีน หมดแล้วเขากะ เขาปุพี่เหลือกเอาขึ้นหมดเรียบร้อย วันนี้กับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบใจที่ทุกคนเข้ามาหาส้มเข้ามาติดตามฮอตหมื่นซับไวๆเด้อบ๊ายบาย
ปลอดภัย
สำเร็จแล้ว